วันนี้มีสิ่งที่จะมารีวิวเนี่ยถือว่าตอนนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ เรียกว่า ไฮป์เลยแหละ ไฮป์ยิ่งกว่าปืนยิงแบงค์ของ SUPREME ตอนนู้นอีกนะครับจะมาแกะกล่องตัวนี้กันครับ มันคือเครื่องพ่นละอองฝอย แอลกอฮอล์นะครับ ตัวนี้เนี่ยคุณแม่บ้านผมสั่งมาใน Shopee ครับ ได้มาที่ราคา ห้าร้อย นิดๆนะครับ ตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยคือยี่ห้อยาจัน ยาแจน อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ Healthy Lifestyle นะครับ เขาบอกว่าเขาคือ Wireless Charging Nano Blue Light Atomizer นะครับ ชาร์จทีนึงเนี่ยก็ใช้ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ก็คือประมาณ สาม ชั่วโมง ข้างๆเนี่ยเห็นบอกว่าเหมือนมีสีด้วย แต่ผมเห็นเนี่ยเท่าที่ผมเห็นคือมีสีขาวกับดำ แล้วก็มีรายละเอียดไซส์เท่าไหร่นะครับ น้ำหนักกับน้ำหนักเกือบโล ใช้ไฟเนี่ยห้าโวลต์นะครับ ก็คือเหมือนชาร์จไอตัวมือถือทั่วไปครับ ความจุของน้ำคือ แปดร้อย มิลลิลิตร นะครับ แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์ อ๋อแพ็กเกจดูดีแต่ว่าก็คือในกล่องก็เป็นกล่องเลยครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้มาอย่างเดียวเลย ให้สายสายชาร์จเป็น ยู เอส บี มินิธรรมดา สายชาร์จที่ให้มา ยาแจนนะครับ ยาจัน ยาจันนะครับ คือเป็นเป็นคุณย่าที่แถวเพชรบูรณ์ผลิตนี่เองครับ พูดเล่นครับ พูดไปเรื่อยครับ แล้วก็มี document นิดนึง ห้าร้อยกว่าบาทครับ ใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ นี่ เอาอันนี้ชาร์จแบตมาแล้วด้วยนะครับ อ๋อ คือ คือของอันเนี้ยเขามีการ test มาให้แล้ว ร้านพวกเนี้ย ถ้าซื้อเนี่ย บางคนเขาบอกว่าเนี่ยทำไมในในนี้มันมีน้ำ มันมีรอยน้ำมันใช้แล้วนี่อะไรเงี้ย คือของจีนอ่ะ คนขายเขามักจะ test มา จริงๆแล้วมันดีนะครับ แล้วก็ซื้อของใน Shopee เนี่ยยังไงเนี่ยก็ให้แบบติดต่อคนขายก่อนเพื่อความแน่นอนนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเขาเป็น atomizer นะครับ atomizer นะครับ สิ่งสร้างอะตอมนะครับ มีโมเดลด้วยชื่อรุ่นครับ เหมือนกันดั้มนะครับ ตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นแบต แล้วก็เนี่ยคือคือมันกด อันเนี้ยมันมีน้ำค้างอยู่ อันนี้แสดงว่าเขา test มาแล้ว มีกระบอก ก็เป็นขวดธรรมดาเลย แล้วเวลากดออกมาเนี่ยก็จะมีไฟด้วย เห็นไหมเนี่ยอ่ะมีไฟด้วยนะครับ ไฟสีน้ำเงิน เพื่อให้เห็นละออง นี่ที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ด้านท้ายของปืน อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นตัวปรับละอองหรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราต้องมาลองกัน คืออุปกรณ์อันนี้มันทำหน้าที่เหมือนในนี่เลยล่ะ เหมือนเวลาที่เราต้องจ้างคนเขาไปพ่นที่ใส่ชุด พี พี อี แล้วมีเครื่องพ่นอ่ะ หลักการเดียวกันครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องพ่นเหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นแบบ personal use เป็นชุดเล็กพกได้นะครับ ตอนนี้กำลังฮิตเลย โอเค ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เออ มันไม่มีสวิตช์เปิดปิดเนาะ ลองดูนะครับ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นฟอกเป็นหมอกขนาดนั้นนะ มันก็เป็นแบบเป็นฝอยอะเป็นละอองอยู่ดีแหละ ดูนะครับ ตัวเต็มไปด้วยแอลกอฮอล์ตอนนี้สะอาดมาก ก็เนี่ยลองฉีดแล้วมันน้ำค่อนข้างเยิ้มอยู่ ถ้าเกิดว่าลองให้ดูบ่อยๆนี่ตัวผมน่าจะเปียกครับ แล้วมันเป็นใส่แอลกอฮอล์ไปแล้วด้วยเพราะเดี๋ยวจะเอาใช้เลยนะครับ ข้อแนะนำคือต้องวางเวลาวางให้วางตั้ง คิดซะว่ามันคือขวดแอลกอฮอล์นั่นแหละที่มีปืนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ระมัดระวังนิดนึงก็ข้างหลังเนี่ยเอาไว้ปรับปรับความแรงของมอเตอร์ครับ อันนี้ก็จะ มอเตอร์มันก็จะเบาหน่อย ก็จะเยิ้มๆหน่อย จะจะไม่ค่อยฟุ้งมาก อันนี้ก็คือแรงสุดเสียงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ผมว่าวิธีการใช้งานอ่ะมันเหมือนที่เราปั๊มฉีดต้นไม้อ่ะปั๊มลมแล้วฉีด หรือกระบอกปืนฉีดน้ำที่เราเล่นสมัยสงกรานต์ก่อนที่จะมีโควิดนะครับ แต่อันนี้มันเป็นมอเตอร์เลย หมุนแล้วปั๊มลมแล้วมันก็พ่นออกไป แล้วก็กดแล้วก็เออแล้วก็แช่ไปได้เลย ซึ่งมันก็ <laughs> อันนี้แอลกอฮอล์แปดร้อยมิลลิลิตร ทั้งขวด นี่ผมเทมาในแกลลอนตะกี้นี้ที่เอาให้ดูเนี่ย เกือบหมดนะครับ ก็แนะนำครับตัวนี้ลองหาดูครับ ดูแล้วตอนนี้เนี่ยของน่าจะยังเยอะอยู่ราคาก็อยู่แถวๆเนี้ยห้าร้อยกว่าๆแล้วก็มีหลายๆหน้าตานิดนึงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ